านรถอะไรอะไรผ่านน่ะ มันก็ใช่ ใช่ไหม ผี ผีกับสัมภเวสีเหมือนกันไหมครับ สัมภเวสีกับผี อืม สัมภเวสีก็คือพวกมาขอส่วนบุญใช่ไหม สัมภเวสีอ่ะ เปรตอะไรใช่ไหม สัมภเวสี อืม ก็น่าจะเหมือนกัน เหมือนกันไหมคะ คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะ ผีกับสัมภเวสีอ่ะ อืม ผีกับสัมภเวสีอ่ะ ก็คือ ก็คือพวกเดียวกันไหม สัมภเวสีก็ชอบมาขอมากินมาอะไรไง สัมภเวสี สัมภเวสี อืม อันนี้ เคยรู้ว่ามันก็กลุ่มเดียวกันเนี่ย ไฟร่ำเดียวกันบ้าง ไฟร่ำเดียวกันไหมอ่ะ <laughs> ไฟร่ำเดียวกัน <laughs> เฮ้ย ขอโทษนะคะ กล้องมันหล่น <laughs> กล้องมันหล่น แล้วดูสิตัวใหญ่เลย ขอโทษนะคะ <laughs> คือเอาไว้ห่าง <laughs> งงงง เอาไว้แบบนี้ <laughs> ผีน่ากลัวเนาะ เข้าเรื่องผี คุณกลัวผีไหมเนี่ย ผีกับสัม รู้สึกว่าจะกลัวกันนะเนี่ยวันนี้ เพราะว่าเล่าเรื่องปู่โสมไง ปู่โสมน่ากลัวนะ ค่อนข้างน่ากลัวนะ มันเป็นขลัง มันเป็น มันเป็นมนต์ขลังของ ของ ของบ้านเมืองเราอ่ะ ปู่โสมนี่น่าจะมีจริงนะ ขอกล้องขึ้นหน่อยนะ ปรับกล้องยังไงนะ ให้มันแบบพอดีพอดี บางที บางทีนะ ปรับกล้องเนี่ย แล้วมาดูที่หลังนี่ทำไมตัวเรามันถึงได้ บางทีเห็นข้างล่างอีก เห็นขาอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่มองอย่างนี้มันไม่เห็นไงคะ <laughs> อืม ลูกชายไม่เอาเดี๋ยวของของคุณแม่หล่น ลูกชายนี่ยุ่งจัง ลูกชายแม่นี่ยุ่งจังเลย โดดดุ๋งดุ๋งดุ๋ง <chuckles> ขอบคุณนะคะยังนั่งอยู่อ่ะ <chuckles> มีอะไรถามถามได้เลยนะคะ <chuckles> ตอบได้ตอบอับดุลเลย อับดุลนะไม่ใช่อดุลคุณอดุล ถามอะไรตอบได้ได้คุณอดุลเป็นนักเดินทางเหรอคะคุณอดุลอยู่ช่องไหนอ่ะ ผีกับสัมภเวสีแล้วเราจะทำยังไงครับเดี๋ยว เรา อ๋อ ก็ทำบุญนะสิคะก็ทำบุญไป ก็ทำบุญไป เท่าที่จะทำได้ แล้วก็ทำบุญไปคุณคุณอดุลทำบาปอะไรไว้เปล่าคะ <laughs> ทำบาปอะไรหรือคะ <chuckles> นารีพิฆาตพิฆาตนารีไว้หรือคะ <chuckles> เมื่อยมากเลยนะคะเนี่ยนั่งนะ <chuckles> ชั่วโมงครึ่งแล้ว <chuckles> คุยแบบ non-stop เลยอ่ะ <chuckles> สุขใดจะเสมอเท่าฉันมีเธอ เป็นคู่ดวงใจ ผีกับสัมภเวสีเหมือนกันไหมเหมือนกันสัมภเวสีคือพวกที่มาขอส่วนบุญ ให้สัมภเวสีผีก็คือผี ผีนี่ขอส่วนบุญไหมอ่ะแต่สัมภเวสีชอบมาขอส่วนบุญไง อืม เคลียครออยู่ทุกวันไป เหมือนที่ว่าคู่ รา